ไปไหนลูก เฮ้ย เฮ้ย บาบา วินเต็มผิววิน หนีแม่มานอนเกือกกิ้งอยู่นี่ ลูกเอ้ย บาบา เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย หนีแม่ออกมาพี่น้อง ให้กินหญ้าวิ่งข้ามถนนเราก็กลัวรถจะชน ดูนอนกลิ้งกลิ้งเกลือกสบายใจ เข้าไปใกล้ว่าได้สิบ่ให้ถ่ายรูป เฮ้ย เฮ้ย เข้าบ้านลูกเฮ้ย บ้าบ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 เข้าบ้านลูกเฮ้ย ดูดู ดูเขาดูดูดูเขาดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เด็กพวกนี้มันทำอะไรกันเหรอลูกมันมีเด็กวิ่งถีบจักรยานผ่านเดี๋ยวเขายืนมอง ตกใจเหรอลูกไปเข้าบ้านไป ไป เข้าบ้านเราเร็วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวรถชนลูกเฮ้ย อ้วน บาบ้าอีชาอีชา อีชาเน่อีชาเน่เฮ้ยเฮ้ย บายบายเฮ้ย อ่ะอ่ะเกียกกึ่งกึ่งกึ่งเกียกต่อ ได้ออกนอกบ้านแล้วสบายใจเหรอลูกฮะ เฮ้ยไปเข้าบ้านได้แล้วไป ไปไป